เมื่อเราได้สวดมนต์อุชาพระัตนตรยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน,น่วแนวมุง่งตรองถ่านทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาเดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายไอ้นิ้วชี้มือข้างขวาจะดัดนิ้วหัวมือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าทักพอสบายบายหลับตาของเราเบาๆ ขอดลูกพ่อสบายยคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะคือหลับตาพ่อสบายบายไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะเหมือนปลือๆตานิดๆ แล้วก็ผ่อนคลายคลามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเราเลยจ้ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายตรงนี้อย่ามองข้ามนะจ๊ะต้องปรับท่านั่งให้ถูกส่วนร่างกายต้องผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลย แล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่อให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของเรื่องธรุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครูหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะท่าจะต้องปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดใจให้นิ่งนิ่งนุ่มนุมเบาเบาสบายสบายผ่อนคลายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือซึ่งเป็นที่พระสมมาสมุทริชาทุกพระองค์เสด็จไปสู่อายตนานิาพานโดยมีจุดเริ่มตน้นาาาท,าที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจตรงนี้นะจ๊ะ ใท่านจะนิ่งอย่างเดียวเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วจะนิ่งอยู่ทั้งนี้เนี่ยก็เรื่องจะไปเป็นสาระแก่นสารของชีวิตดับทุกข์ไม่ได้แถมมีแี่เรื่องปัญหาวุ่นวายทำให้ชีวิตทุกข์ทรมานซ้ำซ้ำซากๆาก ในช่วงการเรียนไวไหย้จเกิดในภพทั้งสามนี้เนี่ยโดยเฉพาะภพสุดท้ายเนี่ยท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายชีวิตแบบนั้นแบบเครือหั์เกิดประโยชน์อะไรพระท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งใจของท่านก็จะมานิ่งอยู่ที่สรงนี้สูงกลางกายตานที่เจ็ด ทุกพระองค์เลยไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียวจะเป็นพระสัพพัญญุทธเจ้าพระปัจเจกุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายซึ่งแต่เดิมก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาเหมือนพวกเรานี่แหละแต่ทางก็สั่งสมบุญบาร,รมีซ้ำ,ซำ เรามีสามสิบทัดเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยใจท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้พอถูกส่วนก็เคลื่อนกับไปสู่ภายในคล้ายรกับใจจะเคลื่อนออกจากกายมนุษย์หยาบไปสู่ที่โล่งกว้างเหมือนยานอาวกาศออกจากโลกไปสู่อวกาศอย่างนั้นแหละ ก็ระนั้นใจานจะนิ่งแล้วก็หล่นเข้าไปตกศูนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็จะมีดวงทําลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างน้อยก็ใสเหมือนกับน,น้ำใสๆเหมือนน้ำแข็งบ้างใส เหมือนกระจกบ้างใสเหมือนกับเพชรบ้างหรือ,อยิ่งกว่านี้เนี่ยกลมครอบตัวเหมือนดวงแก้วที่เจริญในแล้วอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าของเราอย่างนั้นะบนท้องฟ้า ย่างกลางกาขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญย่างใหญ่กาขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าสายเย็นมันแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ได้แค่เป็นคำก็อุปมาเท่านั้นแต่ความจริงมันสว่างไม่มีอะไรที่จะเทียบได้แล้ว,ลวก็ใสยเย็นตายเย็นใจมาพร,ร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนก็เป็นความสุขที่ ท่านเหล่านั้นก็ไม่เคยเจอมาก่อนแม้ว่าจะเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิมีสมบัติจกักรพรรดิจะไม่ได้กามาสุขทั้งหลายแต่ก็ไม่เคยให้ความสุขหรือความพึงพอใจในขนาดที่เป็นความสุขที่ไม่มีขอบเขต มาเพระาะความบริสุทธิ์ของใจที่เ,ลเกลี้ยกล่าจากอุปกิเลทั้งหลายจากนิวรณ์ทั้งห้าคือเรื่องแบบโลกโลกมนหลุดหมดเลยจะมีความสุขสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวา กระจก็จะตั้งมัน่นตั้งมั่นนิ่งแน่นไม่สัดสายไม่กระจายไปที่อื่นจะก่อตัวฟอร์มตัวเป็นดวงใสๆแล้วก็ยุดนิ่งลงไปตรงกลาง กลางดวงใสๆซึ่งท่านเรียกว่าดวงปฐมมมักปฐมอมมักในดวงธรรมานุปัสสิปัฏฐานจะอยู่ตรงนี้แหละนิ่งใสบริสุทธิ์อริยมรรคมารวมประชุมกันตรงนี้เป็นมระสมังคี รวมกันพอนิ่งถูกส่วนใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอีกระดับละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในแนวดิ่งลงไปแต่ขยายไปรอบตัวแล้วก็ไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ ภายในที่สลับซับซ้อนกันเป็นชั้นๆั้นกันไปตั้งแต่ดวงธรรมในดวงธรรมคือดวงศีลสมาธิปัญญาบ,บ,บญาุตรบุตรยาณทตสันนที่ซ้อนซ้อนกันอยู่ภายในและเขามีกายในกายซ้อนๆกันอยู่ เป็นชีวิตภายในที่ประเสริฐเลิศกว่าชีวิตภายนอกอยู่ในอริยาบทของสมาธิอันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราเนียแหละเป็นกายในกาย กายในกายภายนอกแล้วก็มีกายในกายภายในสันซ้อนกันอยู่กายภายนอกจึงเปรียบเสมือนเปลือกหรือบ้านเรือนให้กายภายในอาศัยอยู่แล้วกระจากก็เป็นเปลือกเป็นแก่นเข้าไปเป็นชั้นๆครับ ตั้แต่กายมนุษย์ละเอียดที่ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์หยาบกายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียดกายรูปภพซ้อนอยู่ในกลางของกายทิพย์กายรูปภพก็ซ้อนอยู่กลางกายรูปภพกายธรรมโคตรภูซ้อนอยู่ในกลางกายรูปภพ กายทำปัสสาบันซ e yeah. ้อนอยู <for S 2> ่ในกลางกายทมโคตรภูกายทรระศกิาคามีก็ซ้อนอยู่ในกลางกายทรปัสสาบันกายทมพระอนาคามีซ้อนอยู่ในกลางกายทรระศกิตคามีกายทมพระอรหันต์ซ้อนอยู่ในกลางกายทม พระา,าคามีซ้อนกันเป็น,นชั้นๆข้นไปเป็นคู่ๆมีกายหยาบมีกายละเอียดเ็นกายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียดกายทย์หยาบทย์ละเอียดเป็นก่คู่ข้นไปอย่างเนี้ยซ้อนๆรวมแล้วได้สิบปดกายทางมรรคผลนิพพานเนี่ยเขาเดินกันอย่างนี้ เขาทำกันอย่างนี้พระสมณทุเจ้าพระราห์ทั้งหลายท่านทำแบบนี้จะกระทั่งไปถึงกายสุดท้ายที่หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายกิเลสอาสวะในตระกูนความโลภโกรธหลงอะไรต่างๆที่มีชื่อเรียก แตกต่างเอาไปตามความหยาบและละเอียดการกิเลสนั้นถูกขจัดไปจนหมดสิ้นสิ้นเชื่อไม่เหลือเศษเือเหลือแต่กายทำมอาราัตผลนาจักยี่สิบวอสูงยี่สิบวอเป็นกายที่หลุด ้นจากกรอบวิชาทีิพยามารบังคับให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสามบนเวียนเงนนย่างแบบผู้ไม่มีความรู้เลยที่เรียกว่าอวิชชาครอบงำอยู่ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีพิต แบบผู้ไม่รู้อะไรเลยลวเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในภพทั้งสามคือกามปาพบรุปภาพบอรูปภพบวนเวียนอย่างนี้ซ้ำซ้ำซักาชีวิตในสังสารวัตรมีภัยเราพยายามมาเอากฎแห่งกรรมมาบังคับส่งสอดละเอียดเอากิเลส บังคับให้มนุษย์สร้างกรรมแล้วก็มีวิบากกรรมเป็นผลมีภพภูมิรองรับแล้วก็ครอบด้วยอวิชชาคือก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยกระทั่งรู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยแต่หาผู้รู้ได้ยากหรือแสวงหาความรู้ที่จะทำให้รู้แจ้งก็ได้ยาก จึงเวียนตายเวียนเกิดกันอยู่ในอบทั้งสามกระทั่งในมีการมาเกิดขึ้นของพระสมอมติเจ้าซึ่งแต่เดิมก็เป็นบุตรชนคนม,มีกิเลสนาปัญญาหยาบเช่นเดียกับเรานี่แหละแต่ค่อยๆสั่งสม,มบุญบารมีพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ นับพบนับชาไม่ท้วนโดยมีมโนปณิธานอย่างนนแน่วแน่ที่จะเป็นพระสมมธมหาุดยเจ้าคืออยากจะค้นพบวิธีการที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายแต่เกิดในภพทั้งสามนี้แล้วก็หลุดออกจากกรอบวิชานี้ด้วยตัวพระองค์เอง เมื่อพบแล้วบรรลุธรรมแล้วพิสูจน์ได้แล้วแจ่มแจ้งแล้วก็จะนำมาถ่ายทอดแกสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อจะได้หลุดพ้นจากกิเลสอสวะนับทุกข์ได้พ้นจากภัยในวตาสงสารเจย์กับพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นทางมรรคผลนิพพานเนี่ยมีอยู่แล้วในตัวของเราไม่ได้อยู่นอกตัวคำว่านิพพาน,นปัจโยโหตุเนี่ยจึงไม่ควรจะขาดหายจากโลกใบนี้ไปเป็นเป้าหมายอันสูงสุดของท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทง,งตลอดทั้งหลายก็ตั้งเป้าหมายอย่างนั้น ส่วนการจะไปก็ต้องค่อยๆสั่งสมบุญกันไปสักวันหนึ่งเมื่อบรรมีเต็มเปี่ยมแล้วก็หลุดพ้นได้จากภพสามก็มีอายตนะนิพานรองรับผู้ที่หลุดจากภพทั้งสามจากวัตาสงสารนี้อายตนะนิพานนั้นมีอยู่ เป็นที่อยู่ของธรรมกายอราัตผลน้าจาักยี่สิสบว่าสสงยีสิบวาใสบริสุทธิ์ไม่มีกิจอย่างอื่นที่จะท่องทำนอกจากคราวนีโโรสมาบัตสงบนิ่งอยู่ภายในความรู้นี้มีเฉพาะในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาแต่จะมีวาสนาหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการให้โอกาสตัวเองเนี่ย re. มาฝึกตนทนหิวบ่มเพนตรบะฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่ง ในตำแหน่งเดียวกับที่พระสมมสมุติเจ้าทุกองตัดสุธรรมเราก็สามารถบรรลุธรรมตามได้ตามกำลังแห่งบุญบาร,รมีของเราที่ได้สั่งสมมาอย่างน้อยก็ได้เข้าถึงความสุขภายในเข้าถึงที่พึ่งภายในที่แท้จริง ได้รู้จักกี่พึ่งทติแท้จริงคืออะไรมีลักษณะอย่างไรจะได้ไม่โดนดาวหรือทำตามเขาแบบผู้ไม่รู้ทั้งหลายในยามที่ชีวิตมีความทุกข์ประสบความทุกข์ประสบปัญหาต่างๆที่ผู้รู้ทั้งหลายไปแสวงหาภูเขาบ้างสัตว์ประหลาดต่างๆบ้าง ตอนหมากลางไม้พูเขาเหลากาอะไรต่างๆก็ว่ายกันไปเรื่อยๆด้วยความไม่รู้หรือสมมุติสร้างเทพเจ้าขึ้นมาว่ามีลักษณะอย่างนี้ชื่ออย่างนี้แต่เคารพเับถือแล้วจะช่วยเราให้พ้นทุกข์ได้เป็นเทพเจ้าหรือพระเจ้าที่มนุษย์สร้างซึ่งตรงข้ามกับ ที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ความจริงมนุษย์สร้างเพราะชีวิตมีทุกข์อย่างหาที่พึ่งแต่แล้วมันก็เลื่อนลอยชีวิตก็ยังมีความทุกข์อยู่ก็หาทางปลอบใจตัวเองว่าเป็นบททดสอบบ้างเป็นความประสงค์ของเทพระเจ้าองค์นั้นองค์นี้บ้างคือไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร แต่ความจริงชีวิตมีทางออกพระที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงอยู่ภายในของกายมนุษย์ทุกทุกคนในโลกในตำแหน่งเดียวกันเลยพอศนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้แก่พระธรรมกายในตัวที่ใสบริสุทธิ์เกินความใสใดๆในโลก ที่อาจจะเทียบได้แค่คำว่ารัตนะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วจึงเรียกว่าพุทธรัตนะและในกลางพุทธรัตนะก็จะมีธรรมรัตนะเป็นกลางแห่งความรู้ที่ถูกต้องสมบูรณ์อยู่ในตัวกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังกรัตนะที่ซ้อนกันอยู่ รัตนทั้งสามอยู่ภายในตัวของเราเองในตำแหน่งเดียวกันคือโซนกลางกายตาที่เจ็ดของมนุษย์ทุกคนในโลกต่างแต่ว่าไม่รู้ว่ามีเมื่อไม่รู้ก็แสวงหาที่พึ่งไปตามความเข้าใจตามรีิยมของตัวหรือประสบปัญหาชีวิตก็หาทางกลาย คลี่คลายปัญหาเห็นเขาทำกันยังไงเนี่ยก็ทำตามกันไปเหมือนคาเมืองตามบอดก็ควักลูกเดตาทิ้งตามกันไปเจนไปดื่มน้ำเมาดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการ์มันนานเป็นต้นให้มันเพลินเพลินกลบทุกข์ไปจู่กลางจู่กล่าวแต่เป็นวิธีการแก้ปัญหาชีวิตด้วยการสร้างปัญหาชีวิต ชีวิตก็จึงมีความทุกข์ทรมานไม่อาจที่จะดับทุกข์ได้และยิ่งละจากโลกนี้ไปแล้วยิ่งทุกข์ทรมานหนักเข้าไปอีกเพราะาฉะนั้นวันนี้ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญมีวาสนาที่ให้โอกาสตัวเองมาฝึกใจให้หยุดนิ่งเรารู้ว่าตำแหน่งที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของเรานั้นอยู่ภายในตัวของเรามรรคผลผนิพพานไม่ลาสม,มัยเป็นอากาลิโกก็อยู่ในตัวของเราในตำแหน่งที่ฐานที่เจ็ดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเมื่าเรารู้อย่างนี้ต่อจากนี้ไปให้หลูกทุกคนฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดยกำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาคือสร้างภาพทางใจเป็นแร์มากเป็นเครื่องหมายที่ยึดที่เกาะของใจแล้วว่าตรงนี้ที่กลางท้องตรงนี้คือตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้กำหนดเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสๆ หรือก้อนน้ำแข็งสักก้อนหนึ่งที่ใสๆหรือองค์พระพุทธรูปที่เราเคารพกราบไหว้บูชาทุกวันไว้ในตำแหน่งนี้ได้ใะหรือจะไม่นึกอะไรเลยก็ได้แต่เรามั่นใจว่าใจเราจะไม่ฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่นแล้วก็ค่อยๆบัรจง วางน้ำหนักใจของเราอย่างนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆอย่าอยากเห็นจนเกินไปอย่าตั้งใจเกินไปนะจ๊ะพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาวๆว่า สัมมาอระหังสัมมาอระหังสัมมาอระหังละคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะเรื่อยไปเลยจนกว่าใจจะหยุดนิ่งก็ให้แต่งใจระครับระคองใจกันไปขอให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ